สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนอีกครั้งนะครับ ก็คลิปนี้ก็มาดูหน้าตา INVERTER ก่อนส่งนะครับ ก็จะมี 3,000 วัตต์นะครับ 2,000 วัตต์ แล้วก็ 2,000 วัตต์แบบไม่ ตัวนี้จะไม่มี charger นะครับ จะใส่กล่องแบบนี้นะครับ รุ่น 2,000 วัตต์ 1,500 วัตต์ 2,000 วัตต์นะครับ แต่ถ้ารุ่นมี charger นะครับ จะลงกล่องเป็นตู้แบบนี้นะครับ ก็มาดูตัวใหญ่ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น 3,000 วัตต์นะครับ ด้านในจะเป็นหม้อแปลง EI นะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นหม้อแปลง EI ขนาด 3,000 วัตต์นะครับ บอร์ดรุ่น 20 MOSFET นะครับ จะมีเบรกเกอร์นะครับ ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ เห็นไหม ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์สำหรับแผง สำหรับแบตนะครับสำหรับแบตเตอรี่นะครับ เข้าวงจรนะครับ แล้วก็จะมีเบรกเกอร์นะครับสำหรับแผงนะครับ เข้า charger นะครับ charger ก็จะเป็นตัว MPPT นะครับ MPPT ชาร์จขนาด 60 แอมป์นะครับ ระบบ 24 โวลต์ แล้วก็ระบบ 48 โวลต์รองรับได้นะครับ มาดูนะครับ ก็จะต่อให้ดูนะครับ มาดูการทำงานของตัวนี้นะครับ เรานี่สมมุติว่าเป็นแบตเตอรี่นะครับ เราต่อแบตเตอรี่นะครับ ต่อแบตเตอรี่ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เราต้องมาเปิดเบรกเกอร์นะครับ charger จะติดนะครับ charger จะติด การดูนะครับว่า charger เราตั้งค่าถูกต้องไหมนะครับ เรามากดที่โปร น่าจะโปรแกรมนะครับ เนี่ย แล้วก็กดปุ่มลูกศรเลื่อนขึ้นนะครับ แล้วก็ดูเหม็นอะไรวะมาแล้ว แล้วก็กดลูกศรเลื่อนขึ้นนะครับ เนี่ย มาดูที่ D04 นะครับ ตั้งค่าแบตเตอรี่นะครับ จะตั้งที่ 00 นะครับ นี่ก็คือ ตั้งค่า ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ มันจะตัดนะครับ มันจะตัดที่โวลต์ มันจะตัดที่โวลต์ประมาณ 14.5 นะครับ ถ้าระบบ 24 ก็คูณ 2 นะครับ แล้วก็โวลต์นี่เป็นโวลต์นะครับ โวลต์เลี้ยงนะครับ อยู่ที่ 11.8 โวลต์นะครับ โวลต์เลี้ยง อันนี้ก็คือโวลต์ลอยนะครับ โวลต์ชาร์จนะครับ พอถึงโวลต์ 14.5 หรือ 29 แล้วครับ ถึง 29 โวลต์ มันก็จะตกลงมาเหลือที่ 13.8 นะครับ ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ มาดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะมีสวิตช์ เปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่องนะครับ ก็จะมีมิเตอร์นะครับ แล้วก็จะมีไฟ 220 เอาไปใช้งานนะครับ ปลั๊กไฟ สวิตช์ก็เป็นแบบกดติดกดดับนะครับ มาดูด้านข้างนะครับ การต่อใช้งานแผงนะครับ ก็จะมีเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ สำหรับต่อแผงก็คือร้อยสายเข้ามานะครับ ผมจะใช้เคเบิลแกนนะครับ สำหรับร้อยสายเข้ามาบวกกับลบนะครับ เข้ามาเข้าฝั่งนี้นะครับ แดงเข้าบวกนะครับดำเข้าลบนะครับ อย่าต่อผิดนะครับ แล้วก็เปิดเบรกเกอร์แผงนะครับ แผงก็จะเข้ามาชาร์จนะครับ มาดูตัวที่2นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น 2,000 วัตต์นะครับ รุ่น 2,000 วัตต์หม้อแปลง EI เหมือนกันนะครับหม้อแปลง EI Charger MPPT เหมือนกันนะครับ ลืมบอกราคานะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 19,900 บาทนะครับพร้อม MPPT ชาร์จขนาด 60 แอมป์นะครับ รับประกันปีหนึ่งนะครับหม้อแปลง EI ขนาด 200 แอมป์นะครับ แล้วก็บอร์ด 24 MOSFET 20 MOSFET นะครับ แล้วก็ MPPT ชาร์จนะครับ ขนาด 60 แอมป์ ราคา 19,900 นะครับ ตัวนี้นะครับ พร้อมส่งรับประกันปีหนึ่งนะครับ รุ่น 3,000 วัตต์ ทั้ง 24 และ 48 โวลต์นะครับ แล้วก็มาดูรุ่น 12 เอ้ยรุ่น 2,000 วัตต์นะครับ 24 โวลต์ ทั้ง 48 โวลต์นะครับ ราคาเดียวกันนะครับ ก็มาดูการทำงานนะครับ เหมือนกันนะครับ จะมีเบรกเกอร์ สำหรับแบตเตอรี่นะครับ เบรกเกอร์แบตเตอรี่ แต่ตัวนี้จะเป็น terminal แบบกลมนะครับ ไว้ขัน สายนะครับ ก็จะแถมสายให้นะครับ สายแบตเตอรี่ พอเราต่อนะครับ มาดูการต่อใช้งานก็น่าจะเหมือนกันนะครับ การต่อใช้งานนะครับ อย่าเพิ่งเปิดเบรกเกอร์นะครับ อย่าเพิ่งเปิดเบรกเกอร์ ของอินเวอร์เตอร์นะครับ อย่าเพิ่งเปิดเบรกเกอร์ของอินเวอร์เตอร์นะครับ เห็นไหม พอเราต่อแบตเตอรี่แล้วนะครับ เราค่อยมาเปิดเบรกเกอร์นะครับ charger ก็จะ ขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ผมจะตั้งค่าไปให้แล้วนะครับ ผมจะตั้งค่าไปให้แล้ว ผมจะตั้งค่าไปให้ทุกตัวแล้วนะครับ จะเป็น00นะครับ ก็คือตั้งค่าการชาร์จไปทุกตัวแล้วนะครับ ก็หลังจากที่เราเปิดแล้วนะครับ ทีนี้ ก็มาดูการต่อแผงก็เหมือนกันนะครับ ต่อแผงก็จะมีเคเบิลแกนนะครับร้อยสายนะครับ บวกกับลบนะครับ มาเข้าหัวอินเวอร์เบรกเกอร์นะครับ เข้าหัวเบรกเกอร์ ตัวนี้จะเป็นเบรกเกอร์แผงนะครับ เบรกเกอร์สำหรับแผงโซลาร์เซลล์ การทำงานก็มีแค่นี้นะครับง่ายๆนะครับ ก็คือร้อยสายแผงเข้ามานะครับ แล้วก็เปิดเบรกเกอร์ ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์แบตเตอรี่นะครับ ทุกตัวนะครับจะมีระบบป้องกันแบตเตอรี่ต่ำนะครับ เปิดเครื่องแล้วนะครับ ด้านหน้าก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกับตัวนี้นะครับ ด้านหน้าเหมือนกันมีสวิตช์เหมือนกันนะครับ มาดูนะครับ ดูเลย เห็นตัวเลขไหม มาดูนะครับ การตั้งค่าโวลต์ต่ำนะครับ โวลต์ต่ำ ไม่เห็น เนี่ยอินเวอร์เตอร์จะดับนะครับ 11 โวลต์ 21 โวลต์ 22 โวลต์นะครับ มาดูอินเวอร์เตอร์จะทำงานนะครับ อินเวอร์เตอร์จะทำงานอยู่ที่ 24.9 นะครับ ถึง 25 โวลต์นะครับ ถ้าโวลต์แบตเตอรี่เราไม่ถึง 24.9 25 โวลต์นะครับ อินเวอร์เตอร์จะไม่ทำงานนะครับ อย่าสงสัยนะครับ เพราะว่าเป็นการป้องกันการใช้งานที่เกินกำลังนะครับ ของแบตเตอรี่เรานะครับ เพราะว่าเป็นการ save แบตเตอรี่นะครับ อย่ามันน่าจะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยมาพูดนะครับ เรื่องนี้ มันจะมีระบบป้องกันนะครับ ผมจะทำการป้องกันไว้นะครับ ทุกตัวนะครับ ป้องกันแบตเตอรี่ต่ำไว้ที่ 22 โวลต์นะครับ ทั้งเป็นระบบ 24 ถ้าระบบ 48 ก็จะตั้งไว้ที่ 44 โวลต์นะครับ มาดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะไม่มี charger นะครับ จะใช้กล่องแบบนี้นะครับ ดูใกล้ๆดิ จะใช้กล่องแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็จะมีเบรกเกอร์นะครับ 1 ตัวนะครับ สำหรับตัดแบตเตอรี่นะครับ ก็จะมีสำหรับตัดแบตเตอรี่ก็คือการต่อทุกอย่างนะครับ ก็ควรต่อแบตต่ออะไรให้เรียบร้อยนะครับ ค่อยเปิดเบรกเกอร์นะครับ เพื่อป้องกันการ spark นะครับ เพราะไม่งั้นมันจะ spark นะครับ ก็จะมีสวิตช์นะครับหน้าเครื่องมิเตอร์นะครับ แล้วก็ปลั๊กไฟเอาไปใช้งานนะครับ ก็ทุกตัวนะครับ จะมีระบบป้องกันแบตเตอรี่ต่ำนะครับ เดี๋ยวจะตั้งไว้ ที่ 20 21 22 โวลต์นะครับ จะตั้งไว้ประมาณนี้นะครับ เพื่อป้องกันแบตเตอรี่ของลูกค้านะครับ หมดนะครับ เพราะว่ามันหมดยุคที่ว่าใช้แบตเตอรี่ ถึง 8 โวลต์ 9 โวลต์แล้วนะครับ มัน สมัยนี้เขาไม่ใช้กันแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นการหลอกกันนะครับ เพราะใช้จริงมันใช้ไม่ได้นะครับ เพราะแบตเตอรี่คุณจะอายุสั้นมากเลยนะครับ เพราะมันมีหลายคนนะครับ เพราะว่าเห็นโชว์กันนะครับว่า แบตเตอรี่อ่ะ อินเวอร์เตอร์สามารถดึงแบตเตอรี่ได้ถึง 8 โวลต์ 9 โวลต์นะครับ ต่อลูกนะครับ อันนั้นก็คือ มันน่าจะหมดสมัยแล้วนะครับ หมดสมัยที่จะเอามาหลอกขายกันแล้วนะครับ วิธีนี้นะครับ เพราะว่าหัวใจหลักของอินเวอร์เตอร์ของระบบโซลาร์เซลล์ของเรานะครับ ก็คือแบตเตอรี่นะครับ ถ้าเกิดแบตเตอรี่อายุสั้นนะครับ มันก็ไม่คุ้มเลยนะครับ แต่ละลูกมันแพงนะครับ เพราะบางคนเห็นเขาทำอย่างนั้นได้ก็คือว่า แบตเตอรี่ลูกเดียวอ่ะสามารถใช้งานได้ ยาวนานอ่ะ สามารถดึงเขาเรียกอะไร ดึงกำลังมาใช้งานได้เกือบหมดนะครับ แต่หารู้ไหมว่าก็คืออายุแบตเตอรี่จะสั้นนะครับ บางคนใช้งานเดือน2เดือน 3-4 เดือนพังนะครับ แบตเตอรี่ ก็คลิปนี้ก็ น่าจะครบถ้วนนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ